สวัสดีครับเอฟซีสาวหน่อยเอฟซีลาวอิงพี่น้องเอ้ยมือหนีได้ยินข่าวไว้หล่ะไปเล่นอยู่เอ้นั่งล่องเนี่ยครับพี่น้องโอ้ยเกือบตกเกือบลมโทษหลายๆครับพี่น้องมือนีเจ็บข้อดีย่อมราว่าเจ็บข้อมาหลายหมื่นแล้วเกือบสามสี่หมื่นแล้ะบ่าหายพี่น้องกินยาจนแบบไปหาหมอก็กินยาก็บหายก็มาเพื่อนต่อครับพี่น้องก็มือนีได้ยินข่าวไว้หล่ะเข้าเนาะไปเล่นอยู่วัด โคกตะโกเป็นไหมพี่น้องโคกตะโกนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องทีเอ,มอ็มอำเภอน้องโสมดิน้องโซสน้องโสนนี่น้องน้องหยังนะพี่น้องนะน้องหยังเนาะน้องโสนดิสอนอโสนเนาะสอโอหนอโสนตัว่าโสนก็ปรแม,นนนนนะะม่นนั้าโสนเน่ะนะพี่น้องนั่นแหละอำเภอหนังล่องจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องก็คือ มือนีน่ะมันสถานทีมันนะ่กว้างกว่างขัดพี่น้องเพาะยังพี่น้องถึงเห็ดสถานทีกว้างยังสี่เพราะว่ามือนีมีบัตรแข็งสองหมื่นใบแล้วครับพี่น้องสองหมื่นใบแล้วเพราะหนาเสื้อครับพี่น้องว่าสี่หลายขนาดนี้ว่าคนสี่จองผมเคยเห็นนะครับพี่น้องมาเคยตั้งแต่อีหล่าเล่นมากครับผมเคยเห็นว่าคนจองหลายขนาดนี้แบบบัตรแข็งขายได้หลายขนาดนี้ ปกติแล้วก็ขายเต็มทีก็อาจจะหาหกพันสี่เนาะพี่น้องเนาะแต่นี่แม้แต่อีหลานเองยังขายได้ประมาณหาหกพันสี่พันหาพันสี่นะพี่น้องเนาะอันนี้สองหมื่นใบพี่นอ้องเพราะยังถึงได้หลายขนาดนี้เพราะว่าจ่างไว้เนิ่นๆเนาะครับพี่น้องแล้วก็เฮ็ดบัตรขายบตัตรแข็งขายมาตลอดสินะ่ะคือง,งานอีหลานเท่านั้น่ะคันงานอีหลนานอ่ะคันไว้แบบแล้วข่ามปีนะสิว่าว่าสิขายบตัตรแข็งในเฮ็ดเฮ็ดไวโด,ดนๆเนี่ยสิขายได้หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่กระโบหนาเสือครับพี่น้องว่าเอสิขายอยู่บ้านนี่เนาะน้องวัดเอ็นอ,อีวานเนี่ยวัดวัดวัดโคกตะโกเนี่ยครับพี่น้องวัดโคกตะโกเนี่ยสิขายได้หลายขนาดนี่สองหมื่นใบแล้วคิดเบิ้งดิครับพี่น้องมือนี่ขันทุกคนมาเมื่อเนี่ยมันสิขกินยั้งขืนครับพี่น้องเพราะว่าอย่างคนจัดงานบ่สองซีเรียลหรอครับพี่น้องสองหมื่นใบนี่ยกรปลาเท่าไรล่ะครับพี่น้องมันหลายแล้ว มันเกือบสองสองหลานนะครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งเลยครับพี่น้องโอ้ยพุ่มใจเนาะพี่น้องพุ่มใจครับเช่าบ้านเพิ่นเนาะที่มาซอยสนับสน,นุนกันซอยเลือกันอีกอย่างหนึ่งอะคืออีหล่าอุิงนั่นแหละคืออยากเห็นอิหล่าอุิงที่เห็นพอ่พอ,พ,อพ่อแม,แม่ที่นั่งถออ่านเนาะตายหญ่หรือว่าอย่องนั้นมานั่งถ่ายอีหล่าสิขออะไแต,แต่ได้จับมืออีหล่าได้ไทยมือเออไทยลูกั็อิหล่าสิเนาะขออะไรเส้นเอ้ยจับมือเอ้ย เอาไว้ง่ายๆก็คือสักซุกคนนยากมีโชคกันนะพี่น้องก็ยากมีโชคมีหลาบขอจับมือหลานสิเนาะเบิ้งผมเบิ้งคลิปอยู่เบิงบ้งเบิ้งเบิ้งไลฟ์สดอยู่เนี่ยโอ้ผมเห็นเราพุ่มใจครับพี่น้องเนี่ยขนาดคนบรท่านมากหลายนะครับมันนี้ยังแบบขนาดนี้แหละขันมากเมื่อสองหมื่นเนี่ยมันสิเกินยังขึ้นพื้นที่ตรงนี้เหมือนกับโอ้ยอมรับครับพี่น้องเขาเห็ดว้กว่างไอรีมันเป็นทุ่งหน้าเนาะทุ่งหน้าบานเฮานะกว่างสุดยอดสุดยอดจนสุด จักสิวาจังไหนครับพี่น้องมันเบิ่งสถานทีแล้วมันกว้างแห้งกว้างแห้งจนบ่อนาเสื้อว่ามันสิได้เห็ดขนาดนี้แล้วไอ้บ่อนาเสื้อว่าคนสิจองบัดหลายขนาดนี้ถึงขันกับสองหมื่นใบนี่ครับพี่น้องเบิ่งเลยครับพี่น้อง,งเรพราะยังเพราะคนอยากเบิ่งอีหลา่าอยากมาเบิ่งอีหล่าอุ้งอิงเนี่ยครับพี่น้องเป็นเพราะเหตุเพราะอย่างเพราะอีหล่าอุ้งอิงเนี่ยครับพี่น้องเห็ดห้เศร้าบาดพี่พอพอม่แม,แม่พี่น้องทุกคนทีมาจองตัว ทุกคนก็อยากมาอยากมาเบิงสิเนาะไกลๆแถวนั้นก็อยากมาเบิงว่างานมีงานอีหลา่าอุงอิงสิเนาะเพราะว่าใครซืจองนี่มันจองโอ้ยข่ามปีเพราะในะครับน้องจองสองสามปีเพลนเดียวนี่อีหล่าต้องจองสองสามปีไปแล้วแต่สิได้บพรแมนว่าข่ามปีนี่สิได้คือตะกรันเนี่ยไม่ไม่ะแมนอยู่ยครับพี่น้องไพ่ใดไม่ไม่เนี่ยหนึ่งราคาถือกึ่งได้ไปจองไม่ไม่เนี่ยตอนไม่ไม่เน่ะหนึ่งราคาถือสองกับคือได้จองได้เร็ว์องศ์สิแต่ใครซืมาจองตอนนี้เพราะใดเร็วเงาแล้วอีหล่า เจ็ดศูนย์แล้วครับพี่น้องแง่วเหยียดเลยเจ็ดศูนย์ไปหาจองยากพูนะ 1, 2, ้นะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามหมดเลยพี่น้องเลยจะไปหาจองอีหลาซึ่งสเสด็จนี่แหละครับพี่น้องงานเบิ้งแต่ละแต่ละหมื่นน่ยที่บะอยู่บ้านก็หลายอยู่บ้านอีหลาก็ได้นแตว่าเด็กหน่อยเอ้ยอะไรเอ้ยเนาะมาหาอีหลาแล้วก็เวลาหมื่อวาน,เ,นเห็นบอกครับพี่น้องอีหลาไปงาน,นกีฬาของเด็กนักเรียนน้องบ้านน้องคู่หรือว่าร่วมแถวตำบลน,นั่นน,ะนะน่ะเนาะก็เบิ้งด้วครับพี่น้องเห็นอีหลา โอ้ย oh, hey. จังใดกะแบบสุดจะพุ่มใจครับพี่น้องคือมันจังใดละ่ะมันสุดยอดของอีหล่าแล้วเป็นดังดัง,ด,งดังแบบบ่อนาเสือวัดศิดังขนาดนี้แล้วจากที่เข้าเบิ่งแต่ก่อนเขาเบิ่งคิดไปมือมือมือเข้ากับบริคิดว่าอีหล่าสิด,ดังขนาดนี้เนาะคือแบบว่าอาจศิด,ดังแปบ๊บห,หนึ่งอ,อาจจะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาแต่กลายเป็นว่ามันบ่อนาเสือครับพี่น้องสุดยอดอีลีแล้วก็พอ่อพ่อแม่แม่พ่อหักแม่หักเนี่ยที่ตามอิหล่าเนี่ยถ้าเบิ่งย้อนยังพี่น้อง มือล่ะขึ้น,นบานไม่เนี่ยรับรองว่าคนสีหลาหดีครับพี่น้องหลายคักแท้ทตัวพี่น้องถ้าเบิงไน่ยังพี่น้องสุดแบบคนดีม mm. ดีเป็นมืน่นเลยครับพี่น้องผมวาเสือว่าค mm. นเป็นมื่นมือมือวันวันนี่ล่ะขึ้นบานไม่เนี่ย,ยถ้าเบิงโหลดครับพี่น้องว่าสเกิดเหตุยังข้นแนในงานมือน,นั้นแล้วก็คนสีหลาขนาดไดก็บทาติตามท่าเบิงนะครับพี่น้องเด้อถาไปเบิงว่าคนสีมาหลายขนาดไดมาเบิงยังลูก ฮะทำไมไม่อร่อย,ยลูกไส้เห็ดกับเข่าครับพี่หนองลูกไส้เห็ดกับเข่าก็เลยมามาเบิงไห้พอไปเบิงว่าแสบบองสิ <c oughs> จังไดกะเดี๋ยวกะบ่แน,น่นะครับมือนั่นอจสิเด้ไปคันใดไปลูกไส้ก็ส,กสิเด้ไปน้าอนู่คคับบาดดีละตาติดตามเบิงว่าสิเด้ไปหรือบ่ไดดไปก็ต้องคอยติดตามเพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องเงินแน่นอนน้อยนึงครับพี่น้องบ่น้อยล่ะนักล่ะครับพี่หน้องเรื่องเงิน สุดท้ายก็อีกเรื่องหนึ่งเก็ไอช่องเกานะครับพี่น้องผมไปขอลายใดพวกพานครับพี่น้องช่องไอแท็กซี่หลงทางแค่ไหนวนะครับพี่น้องสุดท้ายก็ขอบวกพานเมื่อเมื่อคำซีวอาครับพี่น้องก็ท้าเบิ้งช่องไม่นี่ยในช่องนี้นะครับพี่น้องช่องรักเนี่ยไอช่องช่องช่องบอมไปช่องส่องสำลองนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาส่องสำลองนะครับพี่น้องไปเห็ดแล้วก็ต้องจากคันใดไปบานไอลาก็นให้คนที่หูเห็ดหาอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า ลูกไส้เห็ดไหอกรบปอมันกรบปอได้จักเป็นอย่างมันก็ขอบรอได้บระพานเนาะยังไดก็ภาวนาเนี่ยเด้อขับุงอิงุงอิงุงอิงขอใซอยพอเนี่ยเด้อให้พอได้พานเลยยังใดให้พอได้มีเงินมีทองตอนเนี้ยพ่อก็ติดหนีไลฟ์ดีครับพี่น้องติดหนีไลฟ์ดีจังไดก็ซอยให้อีหล่าุงอิงซอยให้พอได้ไล่ได้จากยูทูบช่องนี้ก็ได้ช่องเนี้ยแต่ว่าคนจะตามพันกว่าคนอีกมือหนึ่งอาจจะไลฟ์ก็ได้ขอให้มันพานก่อนครับพี่น้องเนาะพี่น้อง ก็อย่างใดก็คอยติดตามนาเด้ร์ครับพี่น้องเด้อคอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์คอยมาเม่นแน่ก็อย่างใดก็จะลืมเลครับพี่น้องเด้อแท็กซี่หลงทางชแนลช่องนั้นช่องเกา่าครับพี่น้องช่องไม่แท็กซี่หลงทางแอนสับเปลือกป่องๆก็ซอยมาติดตามซอยมากดไลค์กดแชร์แน่ไห้มันถึงมือนั้นขันมีไรใดล้ะก็ส่วนหนึ่งกับสีแบงไทยอีหลล้วครับพี่นอ้องจากรายใดที่เคยได้ก็สีแบงไทยอีหละนั่มอย่างใดก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งกันนะเด้อ เนาะเข้ากับในกลุ่มในน้ำของไอ้ทีมงานของสับเลสอปองปองเลยโควหน้หาก็อีละอุงอิงเข้าเหรอครับพี่น้องของหัวหน้าที่ตั้งให้ชื่อนี่ครับพี่น้องนะมือน,าน,านี้ขอบคุณหลายๆครับเอฟซีสาหวหน่อยเอฟซีละอุงอิงที่มาคอยติดตามทุกท่ากดไ,คไลค์กดแชร์มือนี้ก็สวัสดีครับ